นะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับปลาทองเสี่ยกอล์ฟวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูปลาทองนะครับว่าลักษณะปลาทองที่ดีที่สวยนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้จะขอยกตัวอย่างของ ปลาทองสิงห์ห้าสีจีนก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับก็คือเดี๋ยวเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นปลาทองสายพันธุ์สิงห์ห้าสีจีนนะครับ ลักษณะการดูก็คือหลังดีมีหน้านะครับหางไม่บิดไม่ลู่นะครับยืนน้ำดีประมาณนี้นะครับสาเหตุที่เขาเรียกว่าสิงห์ห้าสีจีนนะครับก็คือตัวเนี้ยเป็นสายพันธุ์ของสิงห์จีนนะครับส่วนห้าสีเนี่ยเกิดจากการที่เขามีสี นะครับหลายๆสีในตัวเดียวกันนะครับเขาก็เลย คือปกติอะครับปลาทองส่วนใหญ่จะที่เราเห็นกันตามท้องตลาดก็จะมีสีเงินกับสีทองนะครับส่วนพวกเนี้ยมันเป็นการมีหลายสีในตัวเดียวกันนะครับเขาก็เลยจับเหมารวมมัดเป็นเรียกว่าคาริโกะรันชูนะครับผมประมาณนี้นะครับ ปลาสิงห์ห้าสีจีนส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ในมณฑลนะครับ ฝูโจวนะครับประเทศจีนประมาณนี้นะครับ ปลาส่วนใหญ่พวกนี้มันก็จะมีวุ้นคอน่ารักน่ารักนะครับผมดูการยืนน้ำของเขาครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับหลังโค้งดีนะครับผมสวยงามนะครับร่าเริงแจ่มใสนะครับบ่งบอกว่าปลาไม่ป่วยแน่นอนนะครับดูครับดูการยืนน้ำของเขาว่ายน้ำของเขานะครับผม นะครับทุกอย่างสมส่วนครับตัวนี้ก็ประมาณ3 นิ้วได้ครับผมนะครับ3 นิ้วได้นะฮะน่ารักเชียวนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการดูลักษณะปลาทองโครงสร้างนะครับที่สวยงามว่าเป็นยังไงนะครับผมนะครับยังไงนะครับฝากกดติดตาม YouTube Channel ปลาทองเสี่ยกอล์ฟด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ